สวัสดีเด้อพี่น้อง อันนี้ยายหวีก็มาอีกทะเลอีกเกาะอีกเกาะหนึ่งบ้านเฮาเนาะพี่น้องเพิ่นเอิ้นว่าเกาะช้าง ก็ยายหวีก็นั่งเรือจากอัน ขับรถจากเกาะเสม็ด จากท่าเรือบ้านเพมาอัน มาลงท่าเรือสำ เกาะช้างแล้วก็มาฮอดนี่แล้วพี่น้อง ขับรถจากอัน ท่าเรือบ้านเพมาเกาะช้างก็มาประมาณสองชั่วโมงเกือบสามชั่วโมงกว่าสิฮอดนี่ มาเบิ่งก็งามเด้พี่น้องเอ้ย สบายหูสบายตา ทะเลเพิ่นก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องมันสิบ่คือเกาะเสม็ด มันสิเป็นมันบ่มีอันขี้ดินทรายเด้พี่น้อง มีแต่ก้อนขี้หิน แล้วก็ทะเลเพิ่นสิไกลไกลจากอันฝั่ง ทางฝั่งนั้นบ่มีแล้วทางเทิงก็มีแต่โรงแรมเด้อพี่น้องเอ้ย โรงแรมหลายหลายคัก เต็มหาดนำ จนว่าสิบ่มีทางลงมาพู้นล่ะพี่น้อง ย่างหาอยู่แฮ่งจั่งสิเห็น อันนี้ยามมื้อแลงเบิ่งตอนเกือบห้าโมงแล้วเนาะพี่น้องมันก็งามแหน่ เพิ่นว่าอีกฝั่งก็สิงามอยู่ อันนี้ยายมาคิดว่าสิเป็นฝั่งเป็น ทางทิศตะวันตก ก็งามไปอีกแบบหนึ่งพี่น้องเอ้ย มีโอกาสก็มาเล่นมาเที่ยวเด้อพี่น้องตะเว็นกำลังสิตกยามมื้อแลง ยายหวีมาเบิ่งท่าแต่เบิ่งตะเว็นตกเด้อพี่น้องเด้อ ลืมเอาเบาะมาพร้อมมานั่งก็สินั่งนำโขดหินนี่ล่ะพี่น้อง งามคักเดะ ก็สิพาพี่น้องย่างไปเรื่อยเรื่อยเด้อพี่น้องเด้อไป อันโรงแรมยายหวีหั้นเงินบ่หลายแต่อยากเที่ยวก็เลยอยู่โรงแรมที่มันบ่ติดทะเลมันก็ ราคามันก็สิแพงจักหน่อย โอ้ ราคามันก็สิบ่แพงพี่น้องก็พออยู่ได้ อ่า ยายก็สิอาศัยว่า บ่เสียค่าโรงแรมแพงแต่ว่า เก็บเงินสิเคลียร์ค่าโรงแรมสิไปเที่ยวมื้ออื่นเดี๋ยวยายสิไปเที่ยวอีกเกาะหนึ่ง ซื้อทัวร์เด้อพี่น้องเพราะว่าไปเองมันก็บ่มันก็ยากเนาะ ก็เลยสิซื้อทัวร์แม่นไผน้อกดไลก์ให้เนาะขอบคุณหลายๆเด้อ Thank you. ยายสิอยู่โรงแรมที่บ่แพงสิไกลจากทะเลพี่น้องได้ย่างมา <laughs>